ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา วันที่น้องตาย โอ้โห
ใช่ครับ
ชื่อเรื่องเศร้าจังเลยอะ
ครับพี่
เรื่องเรื่องราวเป็นยังไงคุณบาสเชิญเลยครับ
งั้นขอเล่าเลยนะครับ
ครับผม
เอ่อเรื่องนี้ต้องเท้าความไปก่อนประมาณสักยี่สิบปีได้แล้วพี่ช่วงนั้นผมก็
อืม
วัยรุ่นวัยรุ่นแล้ว ทีเนี้ย ก็คือตอนนั้นอ่ะผมยังอยู่กับแฟนก็คือว่า แฟนผมบ้านหลังเนี้ยก็คือว่าชอบนั่งเล่นกันก็คือจะนั่งเล่นกันทุกวันนะพี่
ครับ
แต่ว่าถ้าจะแบบว่า จะรวมตัวกันก็จะมาเป็นวันศุกร์กับวันเสาร์
อืม
สมัยนั้นมันก็จะมีพวกแบบแข่งรถใช่ไหมพี่อะไรประมาณเนี้ย
อา ครับ
ศุกร์เสาร์ชอบไปขับเล่นกันแล้วผมจะมีน้องอยู่คนหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่น้องชะน้องชายแท้ๆนะ
อ๋อครับ
ก็คือเป็นน้องชายอยู่ในซอยอ่ะพี่
อืม อืม ๆ
แต่บ้านบ้านมันจะอยู่แถวนั้นแต่เนี่ยมันจะก็คือว่าจะสนิทกับผมมาก
ครับ
ไปถ้าไปขับเล่นคือจะไปด้วยกันไปเรียนสมัยนั้นก็ทั้งเรียนด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็มันก็จะไปกับผมตลอด
ครับ
ก็ก็คือจะเนี่ยจะศุกร์เสาร์นี่คือจะรวมตัว กันทุกวัน
อืม
แล้วก็ ก็อยู่ไปเรื่อยๆพี่มันก็ไม่มีอะไรแต่ไอเนี่ยน้องผมคนเนี้ยมันจะเป็นคนที่ห้าว
เออ
หนึ่งมันห้าวสองมันชอบขับรถ ขับรถมาขับรถแรงๆอ่ะพี่แล้วก็
อืม ขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม มอไซค์ใช่ไหมเออๆ
ใช่ใช่แล้วก็จะเป็นพวกรถแต่งจะยกมันมันจะเป็นคนที่ยกล้อเก่งในกลุ่มเนี่ยนะมันมันคนนึงแล้วก็คือว่าที่แบบจะยกล้อเก่งอะไรประมาณเนี้ยพี่
เออๆ ๆ ครับ
ก็โอเค และผมก็นั่งเล่นกันปกติอะพี่ปุ๊บมีวันวันนั้น ก็ วันนั้นมันแปลกแปลกคือประมาณทุ่มสองทุ่มแล้ว
ครับ
นี้ก็นั่งเอ้ย น้องผมชื่อไอโบ้ใช่ไหมพี่ก็เฮ้ยก็นั่งคุยเฮ้ยวันนี้ยังไม่เห็นไอโบ้เลยเว้ย
อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ โอเคไม่เป็นไรป๊บประมาณสักสี่ห้าทุ่มเนี่ยคือว่าประมาณสี่ทุ่มกว่าๆเนี่ยผมต้องกลับบ้านแล้วแฟนผมเพราะว่าแต่ผมไม่ได้นอนที่นั่นนะพี่ก็คือว่าต้อง
อืม
ต้องกลับจากจากบ้านแฟนไปนอนบ้านผมอีกหลังหนึ่ง
ครับ
ปุ๊บก็ไป ทีนี้ช่วงประมาณห้าทุ่มกว่าๆพี่
อืม
ช่วงมาห้าทุ่มกว่าๆทีนี้ไอ้น้องผมเนี่ยไอ้โบ้มันโทรมา
ครับ
บอกพี่ พี่อยู่ไหนอ่ะ
เออ
ผมก็บอกอ๋อเออพี่อยู่บ้าน เออเดี๋ยวผมเข้าไปหานะเออเดี๋ยวผมเข้าไปหาพี่บีก่อน มันพูดมาประมาณนี้และผมก็ชอบนั่งคือว่าผมผมยังไม่นอนผมชอบชอบนั่งเล่นชั้นลอย
เออ ๆ ครับ
ก็คือบ้านผมจะเป็นสามชั้น และและชั้นลอยเนี่ยจะเป็นแบบก็คือถ้าบันไดขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอห้องผมเลยแต่ว่าผมไม่เข้าไปนั่งเล่นในห้องผมจะชอบนั่งเล่นนั่งเล่นตรงข้างนอกที่จะเดินขึ้นไปชั้นสามได้พี่
อืม ครับ
เลี้ยงปงเลี้ยงปลาอะไรประมาณเนี้ยปุ๊บ ทีนี้มันมันก็โทรมาบอกเออพี่เดี๋ยวผมเข้าไป เดี๋ยวผมเข้าไปหาพี่บีก่อน
อืม
ผมก็นั่งเล่นของผมไปเรื่อยๆพี่ จนประมาณ นานแล้วอะพี่นั่งนั่งเล่นประมาณเฮ้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่มันจะมาไม่มาที
เออ
ทีนี้สักพักหนึ่งประมาณเกือบตีหนึ่งได้พี่จะตีหนึ่งแล้ว
ๆ ครับ
มีเพื่อนผมคนหนึ่งโทรมา บอกบาสบาส เขาถามมึงเอ้ยปืนโทรมาไหมถามเออมีอะไรมันก็บอกว่าบาสไอโบตายแล้วนะ
เออ เฮ้ย
ผมเลยว่าเฮ้ยบ้าเปล่า
เออ
มันมันเพิ่งโทรมาหากูเองบอกว่าเนี่ยมันจะเข้ามาหากูเออจริงๆไม่เชื่อหมอมาดูเลยเนี่ยมันตายหน้าปากซอยเนี่ย
โอ๊ย
ปุ๊บ ผมก็คิดว่าเอ้ยมันปั่นมาวะ
เออ
สักพักผมผมอันนี้ผมก็วางหู ผมก็นั่งคิดพักหนึ่งและทีเนี้ยคือว่าบ้านผมอะพี่ ก็คือบ้านผมเนี่ยไอ้พวกน้องผมพวกเนี้ยถ้าเวลามันมาหาเนี่ยมันจะรู้ว่าผมนั่งอยู่ชั้นลอย
อืม
ก็คือถ้ามาเนี่ยมันมันมันจะขึ้นมาเลย
ครับ
พวกมันจะเดินขึ้นมาหาผมเลย ผมก็ภาวนาว่า มันเรื่องจริงหรือว่ามันปั่นผมอะไรประมาณเนี้ยแต่ตอนนั้นผมคิดแล้ว
เออ
ถ้าจังหวะมันเดินขึ้นมาทำยังไงวะเนี่ย
เออ เออว่ะเออ
เออปุ๊บ
ใช่
ผมทีนี้ผมก็คือว่าตอนนั้นคิดอย่างนั้นตอนนั้นคิดอย่างนั้นอยู่นะพี่
เออ
ก็เลยก็ก็เลยเข้าห้อง เลยเข้าห้องไปบอกแฟนผม ไปเล่าให้แฟนผมฟังว่าเนี่ยไอ้โบ้ตายแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ
ทีนี้ความที่ผมคาใจอะ ผมก็เลยเพราะว่าไอ้โบ้อะมันบอกผมว่าจะเข้าไปหาไอ้บีก่อน
ครับ
ผมก็เลยโทรไปหาไอ้บีฮัลโหลบี
ครับ
ไอ้โบ้เข้าเข้าไปหามึงยังยังไม่เห็นมาเลยเออมันมันบอกมันก็โทรมาหากูบอกจะเข้ามาไม่เห็นมาเลย
อืม อืม
ก็เลยบอกว่าไอ้โบ้มันตายแล้วนุ้ยเฮ้ยมึงพูดเป็นเล่น
โอ๊ย
บอกเออพูดจริงๆไม่เชื่อมึงลองโทรถามไอ้ปืนดิ อะไรอย่างเงี้ยปุ๊บ
อืม ๆ
ทีนี้ มันก็วางผมก็วางไปอะ ผมก็คือนั่งคุยกับแฟนอะ สักพักหนึ่งประมาณสักประมาณไม่ถึงห้าทีอะพี่
ครับ
นี่ไอ้บีโทรมาโทรมาผมบอกบาสเมื่อกี้ไอ้โบ้มันมาเรียกกูเนี่ย
เออๆ
เรียกเรียกเรียกกูหน้าบ้านบอกผมก็เลยถามว่าเอ้าแล้วมึงออกไปดูเปล่าผมไม่กล้าออกไปก็มึงบอกมันตาย
เออ เออ
ทีนี้ผมก็เลยถามว่าเอ้าแล้วมึงโทรไปหาปืนยัง
ครับ
บอกยังเลยกูยังไม่ได้โทรไปเลย ปุ๊บทีนี้ผมก็นึกในใจแล้ว ถ้า
อืม
อะไรอย่างนี้มันมันจะมาหาเราเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ย
<chuckles> ครับ
คือความคิดผมนะพี่
เออ ๆ
ปุ๊บผมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยพี่คือคิดอะพูดกับแฟนผมอะว่าเนี่ยเนี่ยไอโบ้ไปหาไอบีแล้วมันจะมาหาเราเปล่าวะ
ไง อา เออ
ผมพูดไม่ขาดคำเลยพี่เสียงรถมาเลยและเสียงรถเนี่ยคือจำได้เลยพี่เพราะว่ามันมันเป็นเสียงคาบูเอ็นอะพี่คือมันมันจะจำได้อะ
โอ้โฮเรา เออ กลุ่มเขาเราจำได้อยู่แล้วเสียงแบบเนี้ยเออ
ใช่ใช่พี่กลุ่มใช่ครับกลุ่มมันจะจำได้เนี้ยก็คือว่าของผมมันมันเป็นหมู่บ้านดึกมันก็เงียบแล้วใช่ไหมพี่
ๆ ครับ
ก็คือเสียงรถเบิ้ลเบิ้ลมาจากจากไอ้ตรง หน้าหมู่บ้านเลยที่จะเลี้ยวเข้ามาในซอยที่มันเป็นแยกเป็นแยกอะพี่
อืม
มาถึงมาถึงแยกที่จะเลี้ยวเข้ามาทางบ้านผมเนี่ยผมได้ยินเสียงเสียงรถนี่คือผมจำได้เลย
อา
ใช่แน่เลยผมว่าใช่แน่เลยเสร็จปุ๊บคือตอนนั้นผมไม่คิดอะไรพี่ผมคิดอย่างเดียวว่า คือไม่ให้มันรู้อะว่าเหมือนว่าให้ผมหลับแล้วหรืออะไรประมาณเนี้ยคือที่ผมคิดตอนนั้นนะพี่
<chuckles> เออ ๆ เออๆ
ผมก็กระโดดขึ้นไปปิดไฟเลย
ครับ
ใช่เพราะปิดไฟเพราะว่าถ้าคนมาหาผมหน้าบ้านหรือว่ามองขึ้นมาเนี่ยคือถ้าถ้าผมนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้ถ้าปิดไฟแต่ถ้ายังเปิดไฟอยู่ก็คือยังไม่ได้นอนอะไรประมาณเนี้ยพี่
อืม อ๋อ ครับอืมๆ
อ่าคือตอนนั้นความคิดผมผมคิดแค่นั้น
เออ
ผมเลยไปปิดไฟแล้วปุ๊บเสียงมันก็มาจอดหน้าบ้านผมจริงพี่
ครับ
สักประมาณสักประมาณสักหนึ่งนาทีสองนาทีได้อะพี่
อืม
แล้วก็ไปพี่
อา
แต่ตอนนั้นอ่ะผมก็มันคิดได้สองแง่อาจจะเป็นเพื่อนผมหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นมัน
อืม
แต่ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าคงต้องเป็นมันแน่ๆเลย
เราจำได้ไงเออ
ทีนี้ผมก็ทิ้งทิ้งช่วงประมาณสักพักหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ผมก็เอาเพื่อความชัวร์พี่ก็เลยโทรไปหาเพื่อนผมอีกทีหนึ่ง
อืม
ผมก็เลยถามปืนสรุปมันตายจริงปะวะอันนี้ปืนบอกตายจริงไม่เชื่อมนะไม่เชื่อมึงคุยกับจอร์จดิเนี่ยจอร์จก็อยู่ปุ๊บจอร์จบอกตายจริงเพื่อนเนี่ยออกมาดูดิแกออกมาดูดิ
เออ
ใจนึงผมก็กลัวพี่
<chuckles>
ไม่กล้าออกใช่
ครับ
ก็คือว่าเหมือนแบบมันเพิ่งมาหาอ่ะพี่แต่อีกใจนึงเราก็อยากรู้อ่ะพี่ว่าว่ามันตายจริงหรือเปล่าวะ
เออ มันเรื่องจริงหรือเปล่าวะ เออ
ใช่ครับอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ผมก็เลยลากเมียผมออกไปด้วยตอนแรกเมียผมไม่ไม่ออก
อืม
ผมบอกเออไม่ออกเลยมึงก็อยู่คนเดียวแล้วกันอะไรเงี้ยแต่มันมันก็มันก็ต้องออกอะพี่ก็เลยทิ้งช่วงพักนึงแล้วผมก็ออกไปออกไปดูนี่ผมเห็นคนเต็มเลยหน้าปากซอยผมรู้แล้วแม่งผมรู้แล้วว่าน่าจะใช่แล้วแหละทีนี้ผมผมก็ขี่ไปขี่ไปใกล้ๆอ่ะผมเห็นแล้วว่าเห็นญาติพี่น้องมันอ่ะคือผมก็รู้ว่าญาติพี่น้องเป็นใครอะไรเงี้ยผมเห็นโอ้รู้แล้วใช่แน่นอนเลย
<chuckles> เออ ๆ อืมๆ ครับ
ผมก็ไปดูไปดูแต่ทีเนี้ยก็คือว่าเขาเอาผ้าขาวว่าปิดไปแล้ว
อา
ทีนี้ผมก็ไปถามรายละเอียดเอาว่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 ามันเป็นยังไงว่ามันไอ้นี้ได้ไงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าอ๋อมันอ่ะก่อนที่มันจะตายเนี่ยมันมันขับรถเหมือนมันขับรถเล่นอ่ะสองสามรอบแล้วและรอบสุดท้ายเนี่ยมันขับมาก่อนจะถึงหน้าเซเว่นพี่ก่อนถึงปากซอย
อืม ครับ
ตรงมันมันจะมีเซเว่นแล้วก็ก่อนก่อนก่อนถึงปากซอยจะเป็นเซเว่นใช่ไหมพี่นั่นแหละมันเลยเซเว่นไปนิดเดียวมันยกล้อยกล้อยกล้อเสร็จแล้วมันคงประมาณเหมือนแบบว่าเสียหลักอะพี่
ครับ โอ้ย
ทีนี้รถมันก็เลยพลิกคว่ำพลิกคว่ำเสร็จปุ๊บแล้วทีเนี้ยรถอะรถของมันอะทับทับตัวมันทับหน้ามันพี่
อ้อ ๆ
คือคอหักหมดเลยแล้วก็แล้วก็หน้าหน้าหายไปทั้งแถบเลยพี่
โอ้โฮ โอ้
ก็แล้วเครื่องก็ก็คือว่าช่วงช่วงเครื่องมอไซค์ที่มันอยู่ช่วงเครื่องข้างล่างอะพี่นั่นแหละทับทับทับหน้ามันอยู่ประมาณเนี้ยพี่ปุ๊บก็โอเคทีนี้แล้วก็เอาทรงเอาศพไปไปวัดไปอะไรตั้งแต่คืนนั้นตั้งแต่คืนแรกเลยพี่
อื้อฮื อ ครับ
ก็คือพวกผมก็ก็นั่งก็นั่งปกตินะพี่ไปงานศพไปเสร็จก็คือนั่งแต่ว่าจะไม่นั่งดึกแล้วก็ประมาณสักสามสามทุ่มสี่ทุ่มก็คือว่าเข้าบ้านเข้าบ้านกันแล้วปุ๊บดึกดึกหมาหอนปกติหมาหมานี่นะเพราะว่าที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นวงเวียนพี่มันเป็นวงเวียนก็คือว่า
อา
มันมันมันเป็นเป็นเป็นวงเวียนอะวงกลมอะในในในหมู่บ้านนั้นอะไรประมาณเนี้ยพี่
อืม ๆ
ในซอยนั้นอะเออก็คือว่าเขาบอกว่า
ครับ
มันขี่รถทั้งคืนอะพี่เบิ้ลไปเบิ้ลมาทั้งคืนหมาเห่า
โอ้โฮโอ้
หมาเห่าหมาหอนทั้งคืนเลยตั้งแต่วันที่มันตายอะพี่
เออ ครับ
แล้วก็บางคนบางคนที่ บ้านอยู่ตรงข้ามมันอย่างเงี้ยจะเห็นมันอะเดินไปเดินมาอยู่บนบ้านมั่ง ยืนยืนอยู่ตรงระเบียงมั่ง
อืมๆ
แล้วบางคนกลับมาดึกๆอย่างเงี้ยเพราะว่าวงเวียนของผมเนี่ยมันจะมีทางใหญ่ที่เข้าไปได้เข้าไปเป็นสามแยกถ้าเลี้ยวขวาไปอีกหน่อยมันจะเป็นทางเป็นรูเล็กที่แบบมอไซค์เข้าออกได้อย่างเดียวพี่
เออ
บางคนเข้ามาอย่างเงี้ยเพราะเข้าเข้ามาจากทางตอกเล็กปุ๊บถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะไปเป็นทางบ้านแฟนผม
ๆ ครับ
แต่ว่าถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยจะไปทางบ้านไอ้โบ้ที่ตายอ่ะที่โบ้มันตาย
เออ
เขาปุ๊บ โผล่ออกมาแค่มองเข้าไปก็เห็นว่ามันนั่งซ่อมรถอยู่หน้าบ้านแล้วอันนี้คือมันตายไปแล้วพี่
โอ้โฮ อื้อฮือ
ก็โอเค เรื่องนี้ผ่านไปก็ปุ๊บ จนวันที่สามก็คืองานศพเลยเสร็จเลยเสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่
ครับ
ก็คือวันที่สามวันที่สวดเสร็จทีนี้ ก็คือมีการถ่ายรูปกัน ก็ถ่ายรูปกันประมาณ เยอะนะพี่ประมาณยี่สิบคนได้
ครับ
ปุ๊บ ก็จะมีพวกเด็กๆรุ่นน้องมันก็จะนั่งกันใช่ไหมพี่นั่งแบบนั่งคุกเข่าอะไรเงี้ย
อา
ส่วนพวกผมเนี่ยก็จะยืน นี่ผมจะอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งพี่เก่งเขาเขาเขาถ่ายรูป แล้วสมัยก่อนมันมันจะเป็นกล้อง มันมันเขามันไม่ได้ใช้โทรศัพท์อะพี่มันเป็นกล้องไงเนี่ยไอ้กล้องดิจิตอลหรือกล้องอะไรที่มันถ่ายแล้วแบบเลือกภาพได้อะ
อ๋อ เออ ๆครับ
เลือกภาพได้ภาพได้อะไรประมาณนั้นนะพี่
อืม
ปุ๊บทีนี้ก็ยืนก็ถ่ายปุ๊บ ทีนี้พี่เก่งเขาก็ดูเขาบอกว่าไอ้บาส รูปมึงไม่ติดเนี่ย
อ้าว
ผมก็เลยบอกว่า
อ้าว
เอ้าไม่ติดได้ไงอ่ะมึงก็มาดูดิมีรูปมึงคนเดียวที่ไม่ติด ก็คือถ้าสมมุติถ้าไม่ติดมันก็ต้องไม่ติดหมดใช่ไหมพี่
อ้าว อา ๆ ใช่
แต่มันมีรูปผมคนเดียวที่อยู่ตรงกลางอ่ะไม่ติด
หรือ หรือถ้าไม่ถ้าถ้า
ครับมันมัน
หรือว่าถ้าไม่ติดเรา มันก็อาจจะเป็นแบบเบลอ ๆ อะไรบ้าง
อ่าใช่ครับ
เออ ๆ นี่หายไปเลยเหรอ ไม่มี ไม่มีเลยเหรอ?
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันแต่เออคือมันมันมันเหมือนเป็นเงาอะไรเหมือนมาบังอ่ะพี่เป็นแบบ
อ๋อเออ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าตัวผมหายไปเลยนะพี่คือ
ๆ เออ ๆ
มันเป็นลางๆอ่ะตัวผมแต่ว่ามองไม่ชัดเลยแต่คนอื่นคือจะชัดหมดทุกคนเลย
เหมือนมีอะไรมาทับซ้อน อา
ใช่ใช่ประมาณนั้นอะพี่ผมก็เลยบอกว่าพี่กล้องกล้องกล้องพี่เสียเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอาถ่ายใหม่
อาๆๆ ครับ
ผมบอกพี่ถ่ายใหม่อีกรอบนึง เขาก็ถ่ายใหม่อีกทีพี่เหมือนเดิมเลยพี่
เออ
ทีนี้ผมก็เอาแล้วผมรู้ตอนนั้นรู้ผมรู้สึกไม่ดีแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
รู้สึกไม่ดีแล้วทีนี้บอกพี่ขออีกรอบนึง เดี๋ยวผมย้ายที่ก็ก็ก็คือว่าตอนแรกผมอยู่ตรงกลางใช่ไหมพี่
ครับ
ตอนนี้ผมขอย้ายไปอยู่ตรงริม
เออ
บอกพี่เก่งพี่เก่งถ่ายอีกรอบนึงดูดิว่ามันจะติดไหม ถ่ายอีกรอบนึงพี่
อืม
ไม่ติดเหมือนเดิมผมคนเดียว
เฮ้ย เออ แปลก
ครับทีนี้ ผมก็ไม่รู้ทำไงละผมก็เดินไปหาไอ้โบ้ผมเคาะเคาะโลงมันนะพี่
อืม
บอกไอ้โบ้มึงอย่ามาหาพี่แบบนี้เลยมึงมีอะไรมึงก็มาเข้าฝันหรือว่า
เออ
อะไรก็ได้แต่มึงอย่ามาแบบนี้พี่กลัว
ครับ
เออผมก็เคาะโลงพี่ใช่ไหมพี่มาถ่ายอีกทีนึงติดครับ
ติด
ครับติด
อืม
ทีนี้ ก็โอเคแต่แต่ตั้งแต่วันนั้นน่ะผมรู้สึกว่าใจผมอะ ไม่ดีแล้วอะว่ามัน
เออ
เฮ้ยเพราะว่ามันมันสนิทกับผมมากไงพี่
เออ ครับ
คือมันสนิทมันซีอ่ะมันเป็นน้องที่แบบซีอ่ะผมก็ไอ้เหี้ยมึงจะเอากูไปอยู่ด้วยปะวะหรือว่า
<chuckles> เออ คิดไปนู่น
คือตอนนั้น ใช่ใช่คิดไปแบบนั้นพี่ปุ๊บ ก็โอเคผ่านไปก็เผาเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บทีนี้ผมก็นั่งเล่นกันปกติธรรมดานี่แหละ
อา
ก็มีอยู่วันหนึ่งมีเพื่อนผมไอ้เพื่อนผมคนเนี้ย มันไปทำงานต่างจังหวัด
ครับ
นานๆมันจะกลับมาทีนึงไปงานไปทำงานห้าวันหรือว่าอะไรประมาณนี้พี่
อืม
พวกผมก็นั่งตอนนั้นประมาณสี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มห้าทุ่มได้แล้ว ก็นั่งกันอยู่แต่อยู่กันไม่เยอะอยู่สักสามสี่คน ทีนี้ไอ้เพื่อนผมคนเนี้ยมันก็มาผมก็เห็นว่าเฮ้ยไอ้นาย ไอ้นายมันกลับมาจากทำงานนี่หว่าปุ๊บมันก็ลงมอเตอร์ไซค์คิวมาปุ๊บผมก็คือเหมือนกำลังจะบอกมันเลยพี่
อืม ครับ
จะเล่าเรื่องนี้ให้มันฟังอ่ะ มันเดินมามันมันบอกว่าเฮ้ยบาส ไอ้โบ้ไปยืนทำอะไรหน้าปากซอยวะ
อ้าว
ปุ๊บทีนี้ผมก็บอกเอาดีๆมึงเห็นไหมเออมันใส่เสื้อสีมันใส่เสื้อสีอะไรบอกใส่เสื้อสีดำ เออผมก็เฮ้ยไอ้เหี้ยเสื้อนี้มันตายเลยนี่หว่า
อุ๊ย ครับ
ปุ๊บแล้วทีนี้ ปุ๊บผมก็เลยเล่ามันฟังผมบอกว่าไอ้โบ้มันตายไปแล้วตายไปได้หลายวันแล้วสี่ห้าวันแล้ว
เออ
ก็มึงไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย ปุ๊บทีนี้มันก็เข้าบ้านไปเลยพี่
ครับ
มันก็คงมันก็คงหลอนๆมันนะนะ
อืม ๆ
ปุ๊บทีนี้ไอ้ตอนเนี้ยคือเรื่อง เรื่องที่ผมแบบว่ารู้สึกไม่สบายใจแล้วปุ๊บจนประมาณผ่านไปประมาณสัก เจ็ดวันได้พี่
ครับ
แม่ผมเนี่ยเขาเขามีงานที่จะไปราชบุรีใช่ไหม
อา
ก็คือเอาผมไปด้วยเป็นงานแบบเหมือนแบบว่าทำบุญทำบุญ อะไรอะ ฝังลูกนิมิตอะไรพวกนี้เป็นงานแบบ
อืม ๆ เป็นงานบุญ เป็นงานบุญ
อ่าใช่ใช่เป็นงานบุญ
ครับ ครับ
ทีนี้ผมก็ไปไปกับแม่ก็เดิน ผมก็เดินเหมือนเหมือนเดินเดินทำบุญอ่ะพี่วนอ่ะวนเดินทำบุญอ่ะใส่โลงศพนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ครับ อา
จนจนผมมาเดินจะเดินเดินจะไปถึงจะมีหลวงพ่ออยู่องค์หนึ่งเขานั่งอยู่ เขานั่งอยู่แล้วผมเดินมาจะถึงเขาแล้วเขามองหน้าผม คือมองหน้าผมเหมือนแบบความรู้สึกผมเหมือนแบบว่า
เออ
เหมือนแบบว่าเหมือนอยากจะให้ผมเข้าไปอ่ะหรือว่าอะไรประมาณนี้พี่พอผมรู้สึกได้แบบนั้น
เออ ๆเหมือนอย่าง อืม ครับ
ผมก็จับจับมือแฟนผมเนี่ยแล้วก็บอกเขาเข้าไปหาหลวงพ่อกัน
เออ
ก็คืออยากอยากอยากจะปรึกษาเรื่องนี้ด้วยอ่ะพี่ว่าว่าไอ้เรื่องที่ผมถ่ายรูปไม่ติดอ่ะมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อาครับ
ผมก็คานคานเข้าไปหาท่าน ก็คือประมาณเล่าให้ฟังหลวงพ่อครับเนี่ย ผมถ่ายรูปหน้าโลงศพไม่ติดผมจะเป็นอะไรไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม ๆ
ปุ๊บเขาเขาเขาก็เอาสายสิญจน์มา มาเส้นหนึ่งอ่ะพี่
ครับ
มาเส้นหนึ่งแล้วก็มาผูกผมแล้วบอกว่าไม่มีอะไรไม่เป็นไรไม่มีอะไรเขาพูดอย่างเงี้ย
เออเออ
ปุ๊บแล้วเขาก็มองหน้าผมเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ เอาหยิบน้ำมนต์อ่ะน้ำมนต์ที่ตีหัวพี่
ครับ
อ่านั่นแหละก็มาตีตีตีหัวผมมันสวดสวดอะไรไม่รู้เขาบอกไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วไม่มีอะไรแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ผมก็รู้สึกดีผมก็กราบเขาแล้วผมก็กลับบ้านแล้วแต่นั้นมาก็
อืม
ก็ไม่ก็ก็คือสบายใจอะพี่ก็คือไม่มีอะไรครับ
อืม ครับ
แต่ว่าบางคนก็ยังเจอมันอยู่นะแต่ว่านานๆทีจะเจอหน้าปากซอยที่แบบว่าเห็นมันยืนอยู่แล้วก็ขับรถไปไปมาๆพี่
อืม ๆ
ครับเรื่องมีประมาณเนี้ยพี่
ใน ในช่วงที่ น้องเนี่ย น้องเขาเนี่ย ที่อยู่กับเราตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่อะ
ครับ
เขามีกิริยาหรือมีนิสัยอย่างไรอะ หมายถึงว่าขี้เล่นหรือยังไงอะ
ขี้เล่นขี้เล่นพี่ขี้เล่น
ขี้เล่นใช่ไหมหยอกล้อเงี้ยนะ
อ่าใช่ขี้เล่นขี้เล่น
อ๋อ อ๋อ
เป็นก็อารมณ์ดีไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยผงผางไม่ค่อยอะไรก็อารมณ์ดีอะพี่คอยชอบเล่น
เออ
ไม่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 เคยแบบว่าทะเลาะอะไรกับผมหรือกับพวกใครๆมัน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 ไม่เคยทะเลาะพี่
อืมอืมอืม ที่ถามนี่คือว่าเหมือนกับว่าเขาจะสนิทกับเรามาก แล้วดูเหมือนว่า เอ่อ คืนวันที่ที่ที่เขาโทรมาว่าจะเข้ามาหาเราอะ เวลาชัวร์ใช่ไหมแน่ใจใช่ไหมว่าเวลานั้นน่ะคือเขาตายไปแล้ว เขาเสียไปแล้ว
ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่ามันตายประมาณเที่ยงเที่ยงคืนกว่าๆพี่
โอ้โห เออ
เที่ยงประมาณเที่ยงคืนครึ่งเที่ยงคืนหน่อยๆอ่ะเพราะว่าแต่ปืนปืนไอ้ปืนมันโทรมาหาผมประมาณตอนตีหนึ่ง
คือไอ้ เออคือไอ้จังหวะเนี้ยไอ้จังหวะเนี้ยที่ที่ที่มันกำลังสมองมันแยกออกเป็นสองสองฝั่งอะนะคือหนึ่งเลยคือมีคนโทรมาเพื่อนโทรมาบอกว่าเฮ้ยน้องเขาเสียแล้วนะน้องตายแล้วนะชื่อไอ้โบ้ใช่ไหม
ครับ
อ่าไอ้โบ้มันตายแล้วนะคือแล้วอีกสมองนึงแล้วไอ้คนที่โทรมามันใครวะหรือจริงหรือไม่จริงว่ามันมีคำอยู่อยู่ในหัวว่าจริงหรือไม่จริงแต่ในจังหวะนั้นที่กำลังคิดอะไรอยู่เนี่ยเออมันเหมือนมีมอเตอร์ไซค์ของน้องเขาอะมาหาเราอะแล้วเราทุกคนอะในแก๊งของกลุ่มของรถอย่างเงี้ยมันจะรู้อยู่แล้วมันจะจำเสียงได้อยู่แล้วแล้วแม่มันแม่นอยู่แล้วคือตอนนั้นน่ะเออใจหนึ่งเราก็อยากรู้ว่าถ้าเป็นในโบ้มันจะขึ้นมาหาเราแล้วถ้าเป็นในโบ้มันเดินมาหาเราจริงๆเนี่ยมันจะเป็นผีหรือมันจะเป็นคนถูกต้องไหมแต่อีกใจหนึ่งเราก็กลัวไงแต่สุดท้ายความความกลัวมันมากกว่าก็เลยปิดไฟซะเพื่อที่จะไม่ไม่ให้ใครรู้ว่าเราอยู่จะได้กลับบ้านไป
ครับ ใช่พี่ ใช่ครับเพราะจะเอาให้ชัวร์ๆก่อนเพราะว่าและถ้าสมมติก็ก็คือว่ามันไปหาไอบีมาแล้ว
เออ เออเออ
ผมก็เลย ผมก็นึกและและและไอ้ปืนมันมันโทรมาบอกแล้วว่าตายแล้ว
ไอบีบอกว่าตายไง โอ้เนี่ยไอจังหวะเนี้ยแต่ว่าถ้าเวลามันมันผ่านออกไปสักนิดนึงอะล่วงเลยไปหน่อยนึงในจังหวะนั้นที่โบ้เนี่ยมาจอดรถแล้วขึ้นมาบนบ้านแล้วเรียบร้อยแล้วอะแล้วนั่งคุยกันอยู่ตรงนั้นนะคือโบ้ก็นั่งอยู่กับเรานะสมมตินะอันนี้คือสมมตินั่งคุยกับเราแล้วอยู่โทรศัพท์ก็มาดังขึ้นต่อหน้าโบ้เลยนะเออแล้วว่า
โอ้โห ครับ โอ้โห
สักพักหนึ่งโบ้ก็อาจจะเดินไปเข้าห้องน้ำหรือไปหยิบอะไรตรงนั้นแล้วบอกว่าเฮ้ยบาสไอ้โบ้ตายแล้วว่ะ
โอ้ยอย่างนั้นหลอนเลยพี่เพราะแค่ผมคิดว่ามันกำลังเดินขึ้นมาผมก็หลอนแล้วตอนที่ผมอยู่ชั้นลอยอ่ะ
เออเออ เออเนาะคือลุ้นนะตอนนี้ลุ้นนะนะครับ
ครับ ลุ้นครับลุ้นหนูนั่งผมนั่งลุ้นอยู่ตอนนั้นอ่ะ
อืม เออแต่ว่า
เพราะกลัวมันจะเดินขึ้นมา
แต่เรื่องนี้คือมันมีเขาเรียกว่ามีอุทาหรณ์สอนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องรถอย่าไปอย่าไปเขาเรียกว่าทำแบบนี้เลยอย่าไปยกล้อขับดีๆเถอะนะฮะเออบางทีชาวบ้านเขาอะเขาก็เดือดร้อนเขาก็รำคาญใช่ไหม
ครับ
อืม อะ เดี๋ยวต้องให้คุณบาสเนี่ยพูดถึง เขาเรียกว่าก่อน ก่อนจะวางสายไปมีอะไรฝากเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรม หรือว่าอะไรแบบนี้ไหม ที่มัน มัน มัน มันยังไงสำหรับเรื่องเนี้ย
อ๋อก็บอกพวกน้องๆที่กำลังโตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออๆ ครับ
ก็บอกว่าอย่าประมาณแบบว่ามันไม่ดีอะพี่พวกเนี้ย
อืม
ขับรถแรงขับอะไรมันมันไม่เท่อะพี่มันมันมันไม่เท่แล้วอะมันหมดยุคหมดอะไรแล้ว
ครับ เออ
ผมว่าเราทำตามที่เขาไอ้นี่กันดีกว่าเพราะผมเคยผ่านมาผมรู้พี่แล้วมันเสียถ้ามันเสียไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเหมือนน้องผมอะ
อืม ครับ เออ
เสียไปแล้วคือมันกลับมาไม่ได้แล้วความที่มันอยากจะเท่อยากจะประมาณแค่นิดเดียวอะพี่ช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวอะ
ถูก อืม
มันคิดว่าไอ้สิ่งที่ผ่านมามันเคยทำมาปุ๊บเอ้ยมันไม่พลาดแต่ว่าถ้ามันพลาดไปแล้วคือนิดเดียวคือจบเลยชีวิตเปลี่ยนเลยพี่
ครับ ใช่ นะ
บางคนตายก็ตายแต่ถ้าบางคนขาหัก
โอ้
หรือว่า
พิการ
เป็นอัมอ่าใช่ครับมันก็จะเสียอะไรเงี้ยอยากฝากพวกน้องๆแบบที่แบบกำลังโตวัยรุ่นหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยพี่
อืม ครับ
แบบให้แบบว่าขับรถแบบว่าอย่าประมาทหรือว่าอะไรเงี้ยพี่
อืม ๆๆ
ครับผม
ก็คือมันมี เขาเรียกว่ามันมีวัยรุ่นสมัยเนี้ย ในยุคเนี้ยมันมี เขาเรียกว่ามันมีทางอื่นอะที่ โชว์หรือว่าทำนะ ที่ดีกว่านี้เนาะ แสดงออกได้ดีกว่านี้
ครับ
เนาะ เออ ไป ถ้าอยากจะแข่งหรือว่ามีฝีมือจริงก็ลงไปสนามแข่งเลยเนาะ ดีกว่า
ใช่ครับพี่
เออ อา นั่นคือเรื่องราวของวันที่น้องตายนะ
ครับ
ขอบคุณคุณบาสมากนะ เหมือน คือเล่าแบบว่าเหมือนอยู่ในความทรงจำเลย
ครับ ครับพี่ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ก่อนจะวางสายไปคุณบาสมีอะไรฝาก หมายถึงว่าทำอะไรอยู่ตอนนี้ไหม หรือยังไง?
อ๋อเหมือนเดิมครับวิ่งโบ๊ทครับ
วิ่งโบ๊นะ
ครับ
ครับ หรือว่าใครที่อยู่แถวนั้นจะใช้ จะ เขาเรียกว่าจะเรียกงานอะไรยังไงได้เปล่า ฝากได้นะ
อ๋อก็ไม่ส่วนส่วนมากก็ก็ต้องต้องวิ่งก็ต้องเรียกในโบ๊ทอะครับ
ต้องผ่าน อ๋อ ผ่านใช่ไหม ผ่านโบ๊ใช่ไหม
ครับครับ
โอเค ได้ ๆ คุณบาส ยังไงก็ขอให้คุณบาสแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ แล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับครับ ขอบคุณมากครับคุณบาส
ครับสวัสดีครับพี่เป้สวัสดีสวัสดีครับผู้ฟังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ